หนักมากน้องจะมีปฏิกิริยายังยังไงนะคะ
ไป
เดี๋ยวไปดูกัน
เดินนะครับ โจ้มาแล้ว ขนมแม่หมอมาแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้วนะฮะ อ่ะนุกกี้เดินเข้าไป มาแล้วจ้า
โอ้ยขนม ขนมหนักมากเลยมาถือช่วยหน่อย
<laughs> ขนมหนักมากเลยนะฮะ
แม่หมอขนมหนักมากเลย มาถือช่วยหน่อย
แม่หนอยืนรอ <laughs>
ขนมหนัก ขนมหนักมากเลย
โอ้มาเป็นหอบ
ขนมหนักมากเลย
ของ ของเยอะจัง ของเยอะครับของเยอะ
ให้ช่วยไหมคะ ให้ช่วยไหมคะ
นี่นะฮะ อ่า อันนี้นะครับ พี่แอลมีหม้อแปลงอะไรมาด้วยเนี่ย
ครับ มีหม้อแปลงมาด้วย
มันมันมันไปที่ร้านแม่น้องมาต่อย
อ๋อมีพัสดุ นี่ไงไฟ
มัน
อ่านี่ไงสิ่งที่เรารอ
มัน มันไปที่ร้านแม่น้องมาต่อย
หม้อแปลงไฟหม้อแปลงไฟ
อ่ะ
อ๋อคัดเอา
หนูโทรถามให้แล้วค่ะว่าเขาส่งมา
อ่าเขา
ไม่ได้มา เอฟ ซี เชียงใหม่
ใช่ครับ
โอ้ยอันเดียวกัน
เอฟ ซี เชียงรายนะ
นะฮะ
อ่าอันเดียวกันกันนี่ไงบอยแล้วทำไมเขามีแต่หลอดไฟมาไง
เชียงราย
อ่า
อ๋อมีคัดเอามาตามนะครับ แล้วก็มีขนม
สวัสดีครับพี่สายบุญ
เฮ้ยมีมาม่ามาด้วยเฮ้ยอ่ะ
อันนี้ ชื่อชื่อคุณอะไรนะ
อ่ะ
บอกบอกออกพี่สายบุญ
ไก่
คุณไก่
อ๋อคุณกุ๊กไก่นะครับผม
อ่านี่นะฮะขนมสามอัน
อ่าต้อง สนับสนุนนะ
นะคะฝากมาให้น้องแม่หมอนะคะ
แม่หมอนะ
อืม
แม่หมอนะคะ
แม่หมอรอ
แม่หมอ
รอรอล่ามอยู่นะครับรอ translator อยู่นะฮะ
แม่หมอแม่หมอ
แม่หมอตื่นแล้วนะครับผมตอนนี้ทานรอ translator อยู่
ขอบคุณเอฟ
อ่า
ซี ด้วยขอบคุณ
อ่า
ด้วย
จ้าจ้า
น้องแก้วน้องแก้วไหว้ใหม่น้องแก้วไหว้ใหม่
นี่นี่
แก้วไว้ใหม่พี่ดึงให้มา
อ
มา
ื
มารับอันนี้ด้วยนะอันนี้อันนี้ของเรา
ม
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
อันนี้ของเรา
แก้วแก้วไหว้หน่อย
ขนมปัง
อ่ะก่อนไหว้ก่อนอันนี้ของ
อืม
ให้คนละอันอันนี้อันนี้พี่นุกซื้อมาให้
ให้ให้ให้แม่หมอเลยแม่หมอแบ่งเลย
อืม อ่าขอบคุณค่ะเออ
น้องโฮมี่
น้องโฮมด้วยนะครับผม
ให้พี่นิว
อ่าพี่นิวอ่าพี่นิวก็ได้นะครับเนี่ย
ครับ
อ่าพี่ดีกร
เอ๊ะเด็กชายอ๋อแล้วครับ
<laughs> สวัสดีครับ พี่ชายอ๋อไม่มีครับไม่มี
ไหนนะพี่อ๋อ ไหนนะพี่อ๋อ
เด็กชาย
เราอุตส่าห์รอด้วย
ไหนพี่อ๋อ อ๋อเด็กชายอ๋อรอแป๊บนะครับ
ไม่ใช่อ๋อรอไปก่อนนะฮะ
นักหน้าตั้งตารอใช่ไหม
เออ
เด็กชายอ๋อรอแป๊บนะครับ
เด็กชายอ๋อเป็นเด็กโคงต้องขอเพื่อนกิน
อ๋อพี่อ๋อเด็กโป่ง
เฮ้ยเกี่ยว
เด็กชายอ๋อเป็นเด็กโคง
นะน้องแก้วมอบให้แล้วแม่หมอมอบให้
อ่าน้องแก้วใจดีนะครับให้พี่อ๋อนะครับเนี่ยเห็นไหม น้องแก้วเป็นคนอย่างนี้นะครับผม
<laughs> นี่เขารู้จักแบ่งปันนะครับ
อ่ารู้จักแบ่งปันนะครับผม
อืม
อ่าพี่อ๋อขอแล้วก็ให้พี่อ๋อนะครับอืม
อ่า แอดนุกี้อ่ะ
เดี๋ยวไปดูหลังบ้านเดี๋ยวไปดูหลังบ้าน
หนึ่งร้อยยี่สิบหกท่าน
ก็
นะฮะ
เฮ้ยเกือบจะได้ห้องแล้วนะครับ
นี่มาอัปเดตกันนะฮะตอนนี้เพิ่งสามนาทีนะครับพี่สายบุญสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ไปดูดูแก้วข้างบน
วันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ
ดูน้องแก้วข้างบนก่อน
ไปดูน้องแก้วนะฮะ
อ่ะโจก็มานะครับผมโจก็มา
นี่
ยายโจก็มานะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่อ๋อวันนี้ครับ
ฮะ
สามวันสาม
ก็ ก็โอเคก็โอเคทำเรื่อยๆ
ไม่ขนาดนั้นนะครับ
โอเคนะ
เรื่อยๆอยู่
ไม่มีกรรมขนาดนั้น
ทำไปเรื่อยๆอ่ามาแล้วมาแล้วแต่ประมาณแล้ว
เห็นว่ามีประตูมาแล้ว
แก้วชอบไหม
อ๋อ
ประตูหน้าต่าง
ชอบนะครับผม
อยู่ข้างบนแล้ว
ไหม
นางแก้วบอกว่าชอบโอ้ยนะ
อร่อยเอาให้คุณตาให้คุณยายนะขนม
กินขนมกันใหญ่เลยนะฮะ
โอ้นั่น
อืม
อร่อยไหมโอ้แต่มันเยอะ
มีมีใครโทรมาอ่า มีรางวัลพิเศษให้แม่หมอไหมครับ <laughs> ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับผม เขาพลาดนะครับ เอฟ ซี แต่ละท่านก็บอกว่าไม่ได้ซื้อพิเศษนะครับ
อ๋อ
อ่าไม่ได้ซื้อพิเศษ
ค่ะค่ะแปดสองแล้วนะคะ
อืม
อืม โอ้เสียดายไม่มีบันได อ่าสู้เมานะครับผมระยะไกลนะ
แม่หมอ แม่หมอมานี่หน่อยมานี่หน่อย sit down sit down นั่งลงนั่งลง
จอจอจออ่าจอจอ
จ๋อจ๋อ
อ่าคงจริงน้อยนะ
นี
ได้ยังไงลูก
คงจริงน้อยต้องจอ่
โอ้โอ้ขนาดนี้
โอ้โอ้
คงจริงน้อยต้องจอนะคงจริงน้อย
โอเคโอเค
สัมภาษณ์พิเศษ
อ่า
ขนมค่ะพิเศษใครอยากจะถามอะไรแม่หมอถามพิมพ์มาได้เลยนะคะ
อันนี้ขนมอะไรคะ
อ่า นะครับผม
ขอคำถามภาพรวมนะคะอย่าถามหลายคำถามนะคะเอาที่เด็กตอบได้นะคะ
นะครับผมวันวันนี้ไม่ได้เอาเสื้อมานะ
เอา เอาสั้นๆง่ายๆนะคะ
วัน วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อมานะไม่ได้เอาเสื้อมา
นะ เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าคุณบอกว่าคุณต้องซื้อเสื้อนั้นเจ็ดตัวแล้วนะ
โอ้ยเป็นดาราดาดัง
อาจจะได้ใส่ครบอาทิตย์นะ
เสื้อปฏิทิน
หนูจะบอกว่าตัวนั้นคือ
เออเสื้อปฏิทินนะครับ
เป็นเสื้อหมานมากนะคะสงสัยต้องได้ผูกสามสีแล้วนะคะ
เออใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าคุณต้องใส่มาทุกวันนะเสื้อตัวนั้นน่ะ
เขาชี้แม่นมากนะเขาชี้
เพราะว่าเพราะเพราะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการไอ้ล่ามไง
เออ
เออล่ามนะครับ
เราเป็นล่ามนะคะเราจะเป็นล่ามให้
พอดีเหมือนรู้เลยนะครับว่าน้องแก้วเพิ่งจะตื่น
ไปไหน
ใช่ใช่
เออนะครับเพิ่งจะตื่นมาเลยนะเอาเอาเอา
นี่ วันนี้นอนแล้วใช่ไหม
นอนแล้วนอนแล้วเพิ่งจะตื่นเมื่อกี้นี่เอง
นอนแล้วแล้วก็ตื่นแล้ว
มาได้จังหวะพอดีเลย
นี่เห็นว่ามีคนถามไปแล้ว
อืม ถามไปผมว่าไม่ใช่ผมว่าต้องรอต้องรอ่นี่ต้องรอล่าม
นี ต้องรอต้องรอ
ต้องรอดูอีกทีใช่ไหม
ต้องรอพี่นุกกี้เท่านั้น
ไม่ต้องรอล่ามเท่านั้นนะครับผมถ้าล่ามไม่มาเนี่ยไม่
ต้องรอ ต้องรอราม
ใจเย็นนะคะใจเย็น
อ่าใจเย็นนะครับ ล่ามกำลังลูบหัวหน้าผากอยู่นะครับผมหน้า
นอนแล้ว
กำลัง
ผากแห้งเถิกอยู่นะ
อ่ะอันนี้นะอันนี้ละกัน
อ่า
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเผื่อมีอะไรอยู่ในนี้
นี
เอาหาเลข
่
หัวใจ
หัวใจ
ลูกหัวใจ
ใจหัวใจ เดี๋ยวให้กินก่อน
ต้องมีสูตรในการถามใช่ไหม
เดี๋ยวให้กินก่อน
เออให้กินก่อน
ต้องมีเคล็ดลับในการ
อัตนูนนะ
เป็นไงโจ้บ้าน
ถาม
คะ
ไปถึงไหนแล้ว
น้องแก้วเขามีความสุขมากเขาแบบสั่นเท้าด้วย
มีคนก่อให้ยัง
อืม
มีความสุขมีความสุขนะคะ
มีแต่บล็อกแต่ไม่มีคนก่อ
หมอแก้วตื่นแล้วได้จังหวะ
เดี๋ยวเสร็จนี้ไปต่อที่บ้าน
ได้จังหวะพอดีครับผมเพราะว่ามาเขาเพิ่งจะตื่นมาเมื่อกี้นะ
น้องโจ้นะครับ เดี๋ยวเรา โอเค
เนี่ยนะ
เดี๋ยว
ฮะ
อะไรนะ
มึงโทรศัพท์ดะ
เดี๋ยวไปต่อบ้านน้องโจ้นะครับ
เดี๋ยว
กี้
ดูโทรศัพท์นุกกี้
อ๋อดูโทรศัพท์เห็นนุก
บ้าน
อ๋อดูโทรศัพท์นุ
เห็นนุกกี้
ให้น้องโจ้นะครับ
กกี้นะคะ
ดูโทรศัพท์เราเห็นนุกกี้
โทรศัพท์เห็นนุกกี้
นี่
เดี๋ยวบอกดูโทรศัพท์พี่ใช่ไหม
เจอกันน้องโจ้เดี๋ยวเจอกัน
นี
อืม่โทรศัพท์อ่านี่ไง
นี่ดูโทรศัพท์เห็นนุกกี้
โอ้ดูแล้วโทรศัพท์ของพี่นิวพี่นิวให้ดู
อ่า
อ่า
เด็กน่ารักมากใช่ค่ะ
ก็เลยเห็นพี่นุกกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้หาอะไรไหมทานเอาไหม
หลังสายบุญเนี่ยพี่ออกมาเพราะว่า
อ่าโอเค
มันอยู่ใกล้แล้วพี่
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นออก
อ๋อชอบพี่อ๋อ
ไหมเขาอยากได้ไอ้นั่น
เดี๋ยวตุ๊กตาตุ๊กตานี้ตุ๊กตานี้
นี่
ตัวอยู่ใกล้ๆกันก็เลยได้มาช่วย
สั่งสั่งสั่งแล้วสั่งสั่งแล้วตุ๊กตา
เหรอ
อยากได้มงกุฎกับอยากตุ้มหู
แต่ว่าของ ของน้องโจ้น่ะ
อยากได้
เดี๋ยวให้
เราไป
อยากได้อะไรคะ
วัน
เราไปทำคลิปให้แล้วแล้วก็ได้บล็อกมาแล้วเนาะแต่ว่า
อยากได้มงกุฎกับตุ้มหู
อืม
ไม่มีคนก่อ
เยอะ
ได้บล็อกมาแล้วแต่ไม่มี
เยอะโอ้
นี่
เราไปจัดการต่อ
รูปหัวใจด้วย
ครับผม
โอ้โห
ไปไหนนะครับไปไหนจ๊ะ
อ่ะอ่ะ
จ้าเดี๋ยว
ตัวนี้
อ่ะอ่ะ
ขยโซขย
แล้วกันนะตัวนี้แล้วกันนะ
นะ
ครับ
อ่ะให้เป็นตัวนี้นะ
ไหน ไหน
หืม
ให้เป็นตัวนี้แล้วกัน อันนี้นิ้วมีกี่นิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตึ๊บ กี่นิ้วนับเอานะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจสองนะคะ อันนี้น้องนุกน้องนุกให้เป็นตัวนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีให้อีกหนึ่งตัวเป็นสองหก แต่ว่ามันน่าจะลดลงเป็นสองห้า
มด
หืม
หืม
เดาเดานุกเดาส่วนตัว
อ่า
เราต้องใช้เซนส์นะครับต้องใช้เซนส์
<laughs> เดานะคะเดา
อ่าห้าห้าสองสองห้า
ฉันหอม
หืมอ๋อ
หอมหืม
ใครให้ใครให้
อืม
ใครให้
ให้เขาให้เขาพูดเองนะคะ
พี่นุก
ใครอ่ะ
โอ้ลุงอ๋อลุงอ๋อให้
มี
พูดดิเอาพูดดิใครอ่ะ
ลุงอ๋อให้
ลุงอ๋อเออ
อ๋อให้ วัน
ลุงอ๋อให้ลุงอ๋อให้
วันนี้ชอบเลขอะไรหรือเปล่าคะ
เลขอะไรสวย
มีเลขอะไร
อันนี้ มี มีหน้าสามใบ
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 เอาแล้ว
มันไม่ต้องแชร์หรอก
เอาแล้ว
มีหน้าสามใบ
ต้องแปลเอานะครับ
ต้องแปลนะครับต้องแปลเอา
ห้าสาม
ห้าสามเออ
ห้าสามอ๋อ
อ่ะ
มีหน้าสามใบ
อ่ะอ่ะดูแล้วนะคะ
นี่
เนี่ยทำทำใหม่ซิทำยังไงนะคะ
วันนี้ไม่บอกเป็นเลขนะครับวันนี้
เออไม่บอกเป็นเลข
มีเรียก
ตียาก
นี่นะคะ
อืม
มีตัวเลขเหรอ
มีหนูเรียกอยู่ในหัวใจ
ไม่มี เลขอยู่ในหัวใจ
มีมีป่ะ มีเลขมีเลขอยู่ในหัวใจไหมดูดูนี่ในหัวใจมีตัวเลขอะไร
ไหนดูสิ เอามาดูสิมีเลขอยู่ใน
ลุงเพื่อที่ให้น้อง
เออ
หัวใจ
เขาบอกเลขนะครับ
love
ไม่ได้
อุ้ยมันบ่มีแม่หมอ
love ข้างอีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่งเป็นอะไรเป็น
เอาเจ้าปี เอาตัวหนึ่งกันยังดีเอาเจ้าปีเร็วๆ
love เออท่าอยู่นี่ท่าอยู่นี่
เอาแอะค่ะ
ท่าอยู่ลายร้อยนี่นะ
ร้อยหกสิบแปด
เออ
ร้อยหกสิบเก้าท่าน
เอาแอะค่ะเจ้านี่ฮันไวๆเอาแอะเอาแอะ
ท่าอยู่ลายร้อยอยู่นี่
ขอ บอกเลขพี่นุกหน่อย
ตอน
สองตัว
ตอนนอนน่ะฝันยัง
ฝันฝันว่าอะไรคะ
นอนนอนนอนฝันเห็นอะไร
เล่าความฝันให้พี่พี่นกกี้ฟังหน่อย
ฝันเห็นหมอลำ
ฝันเห็นหมอลำ
ฝันเห็น
ฝันเห็นหมอลำ
อืม
หมอลำ
อ่ะเล่า
ฝันเห็นหมอลำ
หมอลำเยอะไหมหมอลำเยอะไหม
หมอลำเป็นแบบไหน
เล่าเล่าให้
หมอลำกี่คน
เล่าให้พี่นุกฟังหน่อยว่าความฝันฝันว่ายังไง
หมอลำกี่คน
หมอลำหมอลำยังไง
หมอลำ
ตอนนั้น ดู ดูระดับไม่ถึงนะเห็นเห็นแต่หมอดำดู
หมอลำลูก
ฟังนะคะฟังความฝัน
กำลังแปลนะครับงง
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กำลังลุ้นนะคะตอนนี้
อ่ะ ยังยังตีไม่จบนะครับ
ยังตีไม่จบ
เอ๊ะ
ยังรออีกคลิปหนึ่ง
นุกอัน
สงสัยต้องรอคลิปหน้าแล้วล่ะฮะอ่ะลาไปก่อนนะคลิปนี้นะเดี๋ยว
ใจเย็นๆนะคะตอน
ใจเย็นๆใจเย็นเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน
รอคลิปหน้านะ แม่หมอแม่หมอกำลังคิดนะครับ
อ่า